ลอนที่เหมาะกับหนุ่มๆสาวๆ แนะนำสองตัวนี้เลยค่ะ ตัวแรกใช้ก่อนนะคะ ตัวนี้มีความบางเบามากกว่าค่ะ Hya Intensive Whitening Pre-serum ค่ะ เขาจะช่วยเพิ่มความสว่างกระจ่างใสให้กับผิวของเรา ใครที่มีจุดด่างดำ รอยสิว รอยดำค่ะ ไปตากแดดมา มีฝ้ากระต่างๆ แบบนี้ สามารถใช้ไฮยาตัวนี้ เทใส่มือประมาณ สาม หยดเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทาลงไปบนผิวหน้าของเราค่ะ เว้นรอบดวงตานะ ตัวนี้เขามีสารสกัดจากมะนาวคาเวียร์ค่ะ มี เอ เอช เอ อ่อนๆ ช่วยในการขจัดเซลล์ผิวที่มันหลุดล่อนค่ะ ที่มันตกค้างอยู่บนผิวของเราค่ะ มีดอกไม้ สาม สายพันธุ์จากประเทศฝรั่งเศสค่ะ แล้วยังมีดอกซากุระจากประเทศเกาหลีด้วย เพิ่มความชุ่มชื้นเนียนนุ่มใสมากๆนะคะ และยังมีและยังมีอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้เป็น Hya Super Concentrate สำหรับคนที่เริ่มมีริ้วรอยร่องลึกจุดด่างดำค่ะ ตัวนี้มี ceramide นะที่จะเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะ มีไฮยาลูรอนจากเยอรมนีค่ะ มี peptide complex ค่ะ แล้วก็ยังมีทั้งวิตามินซี วิตามินอ ีด้วยนะ มีเบต้ากลูแคนด้วยค่ะ ช่วยในการยกกระชับค่ะ ผิวของเราค่ะ ให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ ใครที่ผิวเริ่มมีริ้วรอยร่องลึกร่องตื้นค่ะ มีความหย่อนคล้อยต่างๆ แบบนี้ค่ะ ไฮยาลูรอนจะเติมน้ำให้กับผิวทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นดูดูอ่อนเยาว์ค่ะ ใครสนใจก็กดลงไปในตะกร้าร้านค้าได้เลย